นี่ก็รายการหนึ่งถ้วยกาแฟทาง Podcast หนึ่งถ้วยกาแฟชั่วโมงนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ โดยเฉพาะสถานการณ์ที่เม็กซิโกน่าสนใจครับ เพราะว่าเม็กซิโกตอนนี้แซงบราซิลขึ้นมาแล้ว เมื่อก่อนนั้นบราซิลยังอยู่ในอันดับสองของผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ตอนนี้เม็กซิโกแซงบราซิลขึ้นมาตายเป็นอันดับสองรองจากสหรัฐอเมริกา โอ้ยนะครับ ขณะที่บ้านเมืองรอบประเทศไทยก็ตายมากโดยเฉพาะทางยุโรป แต่ว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ เราจะนับรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ ที่ภูเก็ตเนี่ย ก็ต้องติดตามสถานการณ์ให้ดีเหมือนกัน อย่าละสายตา มาดูสถานการณ์ที่เม็กซิโก มีรายงานบอกว่าตอนนี้ จำนวนผู้เสียชีวิต สูงกว่ารายงานถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ พรวดพราดขึ้นมาเป็นอันดับสองของโลกแล้ว รองจากสหรัฐอเมริกา นะ เวลานี้เชื่อว่ามีประชาชนมากกว่า สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน คน ตายนะครับ จากโควิด สิบเก้า ที่เม็กซิโก นะ ซึ่งทางประธานาธิบดีอันเดรส มานูเอล โลเปซ โอบราดอร์ ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางแล้วครับ ต่อการรับมือ สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะ โดยฝ่ายค้านกล่าวหาว่า ดูไม่ค่อยดี ไม่ค่อยตาม ก็ทำให้มันระบาดกลับเข้ามาอีก รายงานฉบับแก้ไขที่เผยแพร่โดยกระทรวงสาธารณสุขของประเทศเม็กซิโก ระบุว่า ในช่วงสุดสัปดาห์ที่หก ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้เสียชีวิต จากโควิด สิบเก้า ถึง สองแสนเก้าหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ราย เพิ่มขึ้นจากตัวเลขเดิมซึ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันสามร้อย ราย สูงขึ้น จากนั้นนับตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ มีรายงานผู้เสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า ทั่วเม็กซิโก มากกว่า สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ส่งผลให้ มีผู้เสียชีวิตสะสมเพิ่มขึ้น สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ศพครับที่ตายไปนะครับ แซงบราซิลไปแล้ว เมื่อก่อนบราซิลอยู่ที่สอง คือบราซิลนี่มีคนตายไปแล้ว สามแสนหนึ่งหมื่น ศพ แต่ว่าเม็กซิโกนี่ตายไป สามแสนสองหมื่น หนึ่งพัน ศพ ก็ห่างกันเป็นหมื่น แซงไปแล้ว แต่ก็แซงแบบนี้ก็ไม่ค่อยดี ในขณะที่อเมริกาเองก็ตายไปแล้วตอนนี้ ห้าแสน สี่หมื่นเก้าพัน ศพ ไม่น้อยนะครับคนอเมริกาตาย เนี่ยคนอเมริกาตายแบบนี้นี่ก็ทำให้มีการเหยียดผิว มากมาย นะครับเท่าที่เราติดตามข่าวนะก็ไปฆ่าคนเอเชีย คนเอเชียไม่รู้อิโนอิเหน่ก็ไปยิงเขาไปฆ่าเขาล้มหายตายจากไปหลายศพละ นะครับ อ่ะกลับมา ทีนี้ทางผู้เชี่ยวชาญของเม็กซิโกก็เตือนว่า จำนวนผู้เสียชีวิตที่แท้จริงในเม็กซิโกเนี่ยมันอาจจะสูงมากกว่านี้ เนื่องจากว่าขาดแคลนการ ตรวจโรคการเฝ้าระวังหรือการสอบสวนโรค นะและที่สำคัญก็คือปัญหาการขาดแคลน ป่วยแล้วคนไข้ไม่มีห้องนอนโดยเฉพาะห้อง ไอ ซี ยู ขาดแคลน แล้วตอนนี้ คนป่วยเองก็กลับไปที่บ้าน <coughs> นะครับกลับไปที่บ้าน ไปรักษาที่บ้าน ตามมีตามเกิด แล้วก็ไปตายที่บ้านนั่นแหละเพราะที่บ้านก็ไม่มีหมอไม่มีพยาบาล ถังออกซิเจนก็ไม่มี นะเพราะโรงพยาบาลก็ล้นแล้วตอนนี้ตายกันเยอะ นะครับซึ่งทางเม็กซิโกก็ บอกว่ามันระบาดอีกแล้ว อยู่ยังไงทีนี้ ซึ่งถือว่าเม็กซิโกก็อยู่ติดพรมแดนสหรัฐอเมริกา นะครับและที่สำคัญ ถังออกซิเจนก็ขาด หน้ากาก ก็ขาด ก็โทษกันไปโทษกันมาเวลานี้ นะครับเอาวัคซีนไปฉีดก็ไม่พอ เม็กซิโกอาการสาหัสแซงบราซิลไป นะครับ ทางบราซิลเองก็ไม่น้อยหน้าเวลานี้ก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาระหว่างประธานาธิบดี ชาอีโบโซนารู แกก็แต่งตั้งรัฐมนตรีสาธารณสุขมาอีกแล้วครับเป็นรายที่สี่แล้ว นะครับคือแต่งมาแล้วสามคนปลดไปเรียบร้อยแล้ว แกก็แต่งคนใหม่มาเพื่อต้องการให้มาปราบไวรัสโควิด สิบเก้า นะก็ยังเถียงกันไปเถียงกันมานะปัญหาก็คือว่าถังออกซิเจนนี่ไม่พอครับ ต้องไปหา มาเพิ่มเติม ไปหาที่ไหนล่ะทีนี้ก็ไปหาโรงผลิตเบียร์ ไม่ใช่เอาเบียร์ให้มาดื่มนะครับคือโรงผลิตเบียร์มันจะมีถังเบียร์สดใช่ไหม เอาถังเบียร์สดเนี่ยมาใส่ออกซิเจน อืมขาดตลาด ทำยังไงได้ล่ะทีนี้คนบราซิลก็ล้มหายตายจากกันไปเยอะ นะครับ คือคนบราซิลเองเนี่ยเขาก็ไม่คือกลัว โควิด สิบเก้า เขาบอกกลัวอดตาย ก็ต้องเปิดประเทศ ค้าขายหนักเข้าไปเลยวันนี้ ที่บราซิล นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเม็กซิโกก็แซงหน้าไปแล้ว เป็นอันดับสองของโลกรองจากอเมริกา ในขณะที่ฝรั่งเศสครับก็ เตรียมจะล็อกดาวน์อีกครั้ง เพราะว่าตอนนี้มันหนักหน่วงเหลือเกิน นะครับโรงพยาบาลไม่มีเตียงจะให้นอน แล้วก็พบผู้ป่วยติดเชื้อรายวันเพิ่มเติม สองหมื่นหกพัน คน อันนี้รายใหม่นะนี่ของประเทศฝรั่งเศสนะครับ ยังหนักหนาสากันอยู่นะ แล้วก็กะว่าจะล็อกดาวน์โดยมีการกำหนดเคอร์ฟิวห้ามออกจากบ้านเวลาหกโมงเย็น สักประมาณสักเอาทำอย่างนี้สักสองสัปดาห์ นะแล้วก็ทำในพื้นที่บางพื้นที่ที่มันระบาดหนักก็คือให้มีเคอร์ฟิว ห้ามไปออกนอกบ้าน ในยามวิกาล นะครับไปแล้วก็ไปสังสรรค์ดื่มกินกันมันก็ติดโรคกันมา ตายไปเยอะ นะครับซึ่งเรื่องนี้ทาง ฝรั่งเศสเองก็ปวดเสียนเวียนเกล้าอยู่ ต้องการเปิดประเทศก็ต้องการ เพราะว่าถ้าไม่ค้าขายก็ตายคืออดตายเศรษฐกิจก็พังพินาศ พอเปิดขึ้นมาคนก็ตายอีกไม่รู้จะทำยังไงดีก็เปิดเปิดตายตายไปแบบนี้แหละ นะอันนั้นคือต่างประเทศ ทีนี้บ้านเราเนี่ยภูเก็ตวันที่หนึ่งกรกฎาคมก็จะให้นักท่องเที่ยวมา ฉีดวัคซีนมา แล้วก็ไม่กักตัวประมาณนั้นนะครับก็รอดูกันต่อไปว่าเขาจะทำยังไง นะมันก็อันตรายเหมือนกันไม่มาโรงแรมก็เจ๊งอีก นะเศรษฐกิจก็พังพินาศเก็บภาษีไม่ได้ เมื่อเก็บภาษีไม่ได้ก็ไม่มีเงินไปให้ เงินเดือนข้าราชการอีกก็ตายไปใหญ่อีกทีนี้ทั้งประเทศ ยิ่งกว่าสงครามโลก นะครับก็ต้องค่อยๆว่ากันไปทีละเปราะทีละเปราะเขาก็ปวดหัวอยู่คนที่มีอำนาจประชุมกันทุกวัน แก้ไขปัญหานี้นะครับประชาชนก็เดือดร้อน ขายของก็ไม่ค่อยได้ ผู้คนก็ตกงาน นะครับตกงาน ลองหลับตานึกดูนะครับว่าตกงานแล้วไม่มีเงิน จะซื้อข้าวกินนี่มันปวดเศียรเวียนเกล้ามันทุกข์นะครับ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น นะ มันก็ต้องมีงานทำรัฐบาลจะมาโอบอุ้มคนละครึ่งมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน นานๆเข้าก็จะเจ๊งได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องเปิดประเทศให้ผู้คนทำมาหากินไป ที่ป่วยก็รักษาไปอยู่ให้มันให้ได้ ฉีดวัคซีนไป นะครับ เอาละนี่คือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น รอบโลกเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ยังไว้ใจไม่ได้นะครับแล้วบ้านเราเองก็ต้องเข้มงวดกวดขัน ไปไหนมาไหนก็ต้องสวมหน้ากากนะครับ อยู่คนเดียวไม่ต้องสวมก็ได้ แต่ว่าถ้าไปตลาดนัด ถ้าไปห้างไปนู่นไปนี่ก็สวมหน้ากาก ล้างมือบ่อยๆ เข้าห้องน้ำก็ต้องล้างมือบ่อยๆ นะครับ ไปไหนมาไหนตอนนี้เขาก็มีตรวจอุณหภูมิ มีการลงชื่อก็ขอให้ทำเหมือนเดิมนะครับ อย่าละเว้นเป็นเด็ดขาด มีโอกาสเสี่ยงและตาย เมื่อเป็นแล้วนี่ทรมานมาก เท่าที่เห็น เวลานอนไม่ได้นอนหงายนะครับ นอนคว่ำ โอ้ นะครับ เอาละ เวลาหมดลงแล้วครับ พรุ่งนี้พบกับหนึ่งถ้วยกาแฟกันใหม่ ผมณรงค์ ชื่นนิรันดร์ สวัสดีครับ